สวัสดีครับ วันนี้เราไปห้างมานะ เราไปซื้อของมาไปดูกันเลย นี่นะก็จะเป็นเออสมุดอ่านเล่นนะ เล่มละยี่สิบเก้าบาท ไม่รู้นะโฟกัสหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เห็นป้ายี่สิบเก้าบาทเนี่ย ไม่รู้นะมันโฟกัสหรือเปล่า นี่นะเล่มละยี่สิบเก้าบาทเราซื้อมาสามเล่มเลย ไม่โฟกัสสักอันเลย นี่นะ เห็นได้ยี่สิบเก้าบาท แล้วก็น้ำยาซักผ้าเด็กนะ เราซื้อมาทำสไลม์นะ อันนี้นี่ ยังไม่ได้ใช้เลย นี่นะ แล้วก็จะเป็น glitter กับสีนะ อันนี้ glitter เราซื้อมา ยี่สิบบาท ส่วนสีเราซื้อมากระป๋องละสิบสองนะ เราซื้อมาเป็นแม่สีเลยนะ นี่ เห็นยัง แดงน้ำเงินเหลืองนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ